Better D J bring it back. Gotta D J turn it, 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 D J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 .
Pick up the pace and turn up the.
ก็กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค จากที่ห่างเหินกันไปนานครับ กับกับมิวนะครับ นานเท่าไหร่สองสามไม่ถึงสองวันเลย <laughs> มันเหมือนนานใช่ไหมครับ โอเค เซิร์ฟนี้ผมก็เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เขาก็ไม่ค่อยแจกเยอะเท่าไหร่ครับ VIP เจ็ด เอาเอาไว้แก้ขัดกันเฉยๆโอเค เราไปดูข้างในกันเลยครับ โอเคครับ กดเข้าไป มีอะไรบ้างเอ่ย
พลังของข้าไม่
อันนี้ผมก็กดดูเซิร์ฟเซิร์ฟมีนักฆ่านะครับตรงนี้
น้ำแข็ง
สมัครได้เลยครับ ไม่ต้องรอ ท่านสมัคร ไอ ดี เข้ามาแล้วกดเล่นนักฆ่าเลย คนยังไม่มีนะครับ เซิร์ฟสองกำลังกำลังปรับปรุงครับ
ร้านนี้ขายยาทุกชนิด นักรบต้องเตรียมให้พร้อมนะ
ผมว่าน่าจะโอเคอยู่นะผมว่า แก้ขัดอยู่ โอเค ทุกอย่างก็เหมือนของไทยหมดครับ ไม่ต้องรีวิวแล้วแหละผมว่า ทุกอย่างก็เพชรก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับประมาณนี้ เสียงดังไปหรือเปล่า เสียงดังไปต้องขออภัยนะจ๊ะ ลืมดู อันนี้รับของนะครับ นี่รับของก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็น VIP เจ็ด ก็ปกติครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะจ๊ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองมาดูครับผม เซิร์ฟสองกำลังกำลังปรับปรุงจ้ะ กำลังทำใหม่ โอเคครับ